เอาละสวัสดีครับ ท่านผู้ชมนะครับทุกท่านครับแล้วก็สวัสดี FC นะครับทุกท่านด้วยนะฮะยินดีต้อนรับครับเข้าสู่ช่อง นะครับสมัยบุฟเฟ่นะฮะ วันนี้ครับก็จะมีหนึ่งเรื่องนะครับมานำเสนอนะครับเห็น บรรดา FC เนี่ยคอมเมนต์ถามในคลิปหลายๆคลิปมากนะครับเรื่องนี้ก็อยากจะมาพูดเป็นคลิปเลยนะครับถ้าตอบไปเนี่ย มันน่าจะยาวเราก็อาจจะไม่เข้าใจได้นะครับก็เนื้อก่อนจะไปรับฟังรับชมคลิปนะครับกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยนะโอเคไปนะครับเรื่องมันมีอยู่ว่าครับผมหลายๆคนเนี่ยถามมาว่านะฮะผ่อนรถเนี่ยหมดแล้วส่วนใหญ่จะเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับส่วนใหญ่นะครับจะเป็นมอเตอร์ไซค์ที่ถามนะเขาบอกว่าผ่อนรถกับทางร้านหมดแล้วแล้วไม่ได้ไปเอาเล่มทะเบียนเนี่ยมาหลายปี สามารถไปเอาได้อีกไหมหรือขายไปแล้วหรือเราซื้อมาแต่คนเก่าไม่ได้ไปเอาเนี่ยสามารถไปเอาได้ไหมนะครับ อันนี้ต้องบอกกันเลยว่าก่อนที่เราจะทราบว่า หรือจะบอกได้ว่าจะไปเอาหรือ ไม่ไปเอาหรืออะไรยังไงเนี่ย ก่อนอื่นเลยต้องรู้ก่อนว่านะครับว่ารถคันนี้นะครับผ่อนโดย กับทางร้านเองหรือกับทางสถาบันการเงินนะครับโอเคจะมาพูดเรื่องนี้ก็แล้วกันนะครับแจ้งนิดนึงนะครับ เพื่อนๆอาจจะงงได้ว่าผ่อนกับทางร้านกับผ่อนกับสถาบันการเงินเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผมจะมาชี้แจงรายละเอียดแล้วกันจะได้เข้าใจในคลิปเนาะนะครับอันแรกครับผ่อนกับทางร้านนะครับนั่นหมายความว่านะครับทางร้านเนี่ยซื้อมอเตอร์ไซค์มา1คันนะครับแทนที่เขาจะขายสดเนี่ยแต่ว่าเราอยากจะผ่อนนะครับเนื่องด้วยเราไม่มีกำลังซื้อสดนะครับเราอยากจะผ่อนทางร้านก็ยินดีจะให้เราผ่อนโดยร้านรับผิดชอบความเสี่ยงไว้เองนะครับอย่างเช่นถ้าเราไม่ผ่อนหรือเราหนีนะครับร้านก็สูญเสียนะครับรายได้ตรงนั้นไปหรือสูญเสียรถไปหรือเราผ่อนเสร็จร้านก็ได้กำไรตรงนั้นไปนะครับนึกภาพออกไหม2นะครับผ่อนกับสถาบันการเงินนะครับก็คือสถาบันการเงินเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในร้านรถนั้นๆนะครับอย่างเช่นนะครับร้านรถสมมุติผมเปิดร้านรถนะครับ ผมมาให้ผ่อนกับผมเองก็จะมีไฟแนนซ์หนึ่งนะครับเข้ามายื่นข้อเสนอว่านะครับเขาจะทำสัญญาให้ลูกค้านะครับแล้วก็ให้เราปล่อยรถไปให้ลูกค้านะครับโดยเขาเนี่ยรับความเสี่ยงไว้เองนะครับคือไฟแนนซ์รับความเสี่ยงไว้เองนะครับก็เหมือนวันนี้ผมขายเวฟคันนี้ได้ 40,000 นะครับไฟแนนซ์ก็โอนเงินให้ผมเลย 40,000 นะครับโอนเงินสดให้ผมเลย 40,000 ไฟแนนซ์ก็ไปคิดดอกกับลูกค้าก็เหมือนไฟแนนซ์ไปรับเงินผ่อนจากลูกค้าอีกทีนึงนะครับลูกค้าก็จะไปเสียดอกเสียอะไรจากเขาเหมือนเขารับความเสี่ยงไว้เองนึกภาพออกไหมฮะแต่ตัวผมเนี่ยได้เงินสดไปแล้ว 40,000 นะครับส่วนไฟแนนซ์เนี่ยก็ไปรับความเสี่ยงจากลูกค้าเองถ้าลูกค้าผ่อนหมดก็ได้ดอกได้อะไรไปนะครับถ้าลูกค้าหนีหรืออะไรก็ขาดทุนไปนึกภาพออกไหมฮะนะครับโอเคไป การที่จะผ่อนมอเตอร์ไซค์นะครับเอาตัวอย่างที่ผมเข้าใจนะครับแล้วก็ที่ผมเจอมาบ่อยๆนะครับการผ่อนรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะครับโดยปกติแล้วนะครับจะมีการผ่อนอยู่2แบบด้วยกันนะครับมีอยู่2แบบนะ1เลยครับ ดั้งเดิมเลยก็คือจะผ่อนกับทางร้านเองนะครับ2เนี่ยจะผ่อนกับสถาบันการเงินหรือธนาคารนะครับมีอยู่2แบบหลักๆนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอย่างเช่นภูมิภาคผมเนี่ยผมอยู่ภาคกลางหรือภาคตะวันตกนี่แหละนะครับผมอยู่ลาดลีการนะประมาณราชบุรีแล้วก็กาญจนบุรีนะครับก็จะมีตัวอย่างที่หนึ่งเนี่ยก็คือผ่อนกับทางร้านเนี่ยที่ดังๆแล้วก็ที่ผมทราบมาตั้งแต่เด็กนะครับก็จะเป็นโลเฮงหมงนะครับที่ผมรู้นะครับโลเฮงหมงเนี่ย เขาก็จะนะครับให้ลูกค้าเนี่ยผ่อนกับทางร้านเขานะครับ ไม่ได้ไปผ่อนกับทางสถาบันการเงินก็เหมือนเขาจดทะเบียนแล้วก็ผ่อนกับทางเขานะครับกับ2นะครับผ่อนกับสถาบันการเงินนะครับ อย่างที่ผมอยู่ก็เป็นของทิติกรนะครับแล้วก็สมิธ แล้วก็ธนบัตรหรือกรุ๊ปลีดนะครับประมาณนี้นะฮะไม่รู้ว่าทางภาคอื่นเนี่ยยังมีไหมหรือว่าชื่อเหมือนกันไหมหรือว่าแตกต่างกันออกไปนะครับต้องแยกเป็นก่อนนะครับว่า1ผ่อนกับทางร้าน2ผ่อนกับสถาบันการเงินทีนี้เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ถ้าผ่อนกับทางร้านนะครับถ้าผ่อนกับทางร้านนะ การนะครับจะไปเอาเล่มเนี่ยนะครับเราก็ติดต่อทางร้านได้เลยนะครับก็คือถ้าเราผ่อนหมดแล้วใช่ไหมเรามีบิลใบเสร็จเนี่ยงวดสุดท้ายเนี่ยนะครับเราก็สามารถเดินเข้าไปที่ร้านนั้นได้เลยครับเขาคงมีข้อมูลอยู่นะครับเขาคงมีแหละนะครับถ้าไม่นานมากแหละผมว่าถ้าไม่นานมากเขาก็อาจจะเก็บไว้นะครับแต่ถ้านานมากผมไม่รู้ว่าการผ่อนกับทางร้านเนี่ยเขาจะเอาเข้าระบบไหมนะครับสามารถสืบค้นได้ไหมถ้า5ปี6ปีหรือ10ปีขึ้นไปเนี่ยสามารถจะไปค้นในระบบได้หรือไม่อันนี้ผมไม่ทราบนะกับทางร้านแต่แนะนำว่าถ้าผ่อนกับทางร้านเนี่ยแนะนำนะครับให้ไปที่ร้านเลยนะครับแล้วก็ไปให้เขาดูว่านะครับ คันนี้เนี่ยเราผ่อนงวดสุดท้ายแล้วหรือยังหรือยังมีค่าปรับค้างอยู่500-600หรือ 1,000 2,000 อะไรประมาณนี้นะครับเขาถึงไม่ได้โอนให้เราหรืออะไรประมาณนี้อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วที่เจอนะครับก็คือผ่อนหมดแล้วแต่ไม่ได้มีเวลาไปเอาเล่มหรือไม่ได้ติดต่อทางร้านนะครับหรือไม่ได้ไปเซ็นชุดโอนให้เขานะครับอย่าลืมว่าการผ่อนรถหมดแล้วนะครับเราต้องไปเซ็นรับโอนด้วยนะฮะร้านถึงโอนมาให้เราได้นะครับถ้าเราไม่ได้เซ็นไว้เนี่ย แน่นอนฮะร้านจะโอนให้เราไม่ได้นะครับแล้วเขาก็จะเหมือนติดต่อเราไม่ได้เหมือนแบบยังไงอะเบอร์เราเปลี่ยนหรือ รายชื่อตกหล่นหรืออะไรผมไม่ทราบนะแต่คือเขาติดต่อเราไม่ได้เราไม่ได้เซ็นใบโอนว่ารับโอนเนี่ยมันก็เลยโอนไม่ได้ไงฮะทางร้านเนี่ยเขาก็เลยไปโอนให้เราไม่ได้เรื่องมันก็เลยค้างไว้นะครับนึกออกไหมฮะก็เลยแบบเราก็ไม่ได้ไปโอนแล้วเราก็ไม่ได้ไปเอาเล่มเราเห็นว่าเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับก็ถ้าไม่ได้โดนจับหรืออะไรก็เราไม่ได้นึกถึงอะไรประมาณนี้นะครับโอเคข้อ2นะครับผ่อนกับสถาบันการเงินนะครับก็จะประมาณว่าสมมุติเราไปซื้อรถร้านนี้ใช่ไหมล่ะชื่อว่าร้าน A แล้วกันร้าน A นะครับเราไปซื้อเนี่ยนะครับเขาก็จะให้ไฟแนนซ์เนี่ยให้เรียกว่าไฟแนนซ์นะ มาเซ็นสัญญากับเรานะครับอย่างเช่นถ้าที่ผมอยู่ก็จะเป็นทิติกรนะครับเขาก็มาเซ็นสัญญาปุ๊บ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 นะครับ เรื่องผ่านแล้วอะไรผ่านแล้วเรารับรถไปใช่ไหมฮะ เล่มเนี่ยเวลาจดทะเบียนเนี่ยเขาจะส่งคืนให้ทิติกรนึกออกไหมฮะแล้วทิติกรเนี่ยเขาก็จะเก็บในสำนักงานนะครับหลักของเขาหรือสำนักงานใหญ่อันนี้แล้วแต่นะครับอย่างเช่นผมอยู่ราชบุรีใช่ไหมฮะ เวลาเรื่องผ่านแล้วเงี้ยเขาก็เอาเล่มทะเบียนที่ร้านเนี่ยจดทะเบียนให้เราแล้วนะครับ เป็นหน้าที่ของทิติกรและที่เอาเล่มไปเก็บทีนี้เนี่ยมันจะแตกต่างจากข้อแรกนะครับถ้านะครับเราตามไปที่ร้านเนี่ยร้านก็จะบอกว่า ไม่ได้อะไรนะไม่ได้อยู่ในส่วนการดูแลของเขานั่นก็คือว่าเขาได้ส่งต่อให้ทิติกรไปแล้วเพราะว่าทิติกรเป็นเจ้าของรถนึกออกไหมฮะก็เหมือนเราเช่าซื้อเหมือนเรายืมเงินธนาคารยืมเงินไฟแนนซ์ทิติกรเนี่ยนะครับ มาซื้อรถนะครับเท่ากับว่าทิติกรก็ต้องเป็นคนเก็บเล่มทีนี้เนี่ยถ้าเป็นกรณีที่2เนี่ยการจะตามเล่มก็ต้องไปตามที่บริษัทสถาบันการเงินทิติกรถูกต้องไหมฮะหรือภูมิภาคอื่นหรือจังหวัดอื่นเนี่ยก็ตามภูมิภาคนั้นว่าไฟแนนซ์นั้นจะเป็นอะไรนะครับผมไม่รู้ว่าบริษัททิติกรเนี่ยจะมีทั่วทุกภาคหรือเปล่ายังไงเพื่อนๆก็ถ้าอยู่นะครับจังหวัดไหนนะครับเหนือใต้ออกตกเนี่ย ไฟแนนซ์มอเตอร์ไซค์หลักๆเนี่ยก็คอมเมนต์บอกผมได้นะว่ามีชื่อว่าอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะครับเหมือนแชร์ความรู้กันนะฮะโอเค การจะตามการจะตามเล่มทะเบียนหรืออะไรชุดโอนอะไรเงี้ยเราก็ต้องตามจากทิติกรนะฮะ เราก็ต้องยังไงอ่ะก็เหมือนแบบ ไปที่สำนักงานของเขานะครับก็เหมือนข้อแรกครับหลักการถ้าเขาไม่โอนเนี่ยก็แสดงว่า หนึ่งเลยถ้ารถไม่ได้โอนในหนึ่งเลยส่วนใหญ่ที่ผมเจอนะฮะ ประมาณ 90% เลยก็คือค่าติดตามนะครับ ไม่ได้จ่าย มันจะเป็นอย่างนี้ฮะสมมุติเราทำสัญญาไว้เนี่ย36งวดถูกต้องไหมฮะ เราอาจจะเอ้ยเราก็จ่ายครบ36งวดแล้วนี่หว่านะครับก็เลยมั่นใจว่านะครับเราจ่ายหมดแล้วทีเนี้ยพอเราจ่ายหมดแล้วใช่ไหมฮะไอทางไฟแนนซ์ก็ไม่ได้ทวงเราก็นึกว่าเราจ่ายหมดแล้วเราก็เหมือนรอเว้ยเขาจะโทรมาเมื่อไหร่เขาจะส่งอะไรมาให้เมื่อไหร่แต่นะครับ ไอ้36งวดเนี่ยนะฮะ มันอาจจะมีงวดใดงวดหนึ่งนะครับที่เราจ่ายล่าช้า นะครับนึกออกไหมฮะอย่างเช่นงวดที่20ก็ได้20 21หรืออะไรเงี้ยเราจ่ายล่าช้าใช่ไหมฮะพอจ่ายล่าช้าปุ๊บเนี่ยมันจะมีค่าติดตามที่แยกออกมาจากค่างวด36งวดนั้นนะครับทำให้พอเราจ่าย36งวดเสร็จปุ๊บเนี่ย มันยังไม่ครบจำนวนเงินที่ไฟแนนซ์เขาเก็บไงฮะมันจะเหลือเศษค่าติดตามเนี่ย นะครับทำให้เราค้างค่าติดตามเนี่ยไว้นะครับมันก็เลยเป็นอะไรอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะ ค้างไว้อ่ะก็เหมือนแบบเขาก็ไม่ได้ติดต่อเราเราก็เข้าใจว่าหมดไปแล้วนะครับมันก็เลยไม่ได้โอนกันอยู่อย่างเงี้ยฮะแล้วทางไฟแนนซ์เองก็ไม่ได้ตามอาจจะตกหล่นหรือแบบ ยอดอาจจะน้อยก็เลยเห็นแบบ36งวดครบแล้วก็เลยไม่ได้ตามเรื่องก็เลยค้างตึงอยู่งั้นนะครับอาจจะที่เจออ่ะ มันก็ค้างประมาณ1,000 กว่าบาทเองฮะหรือแบบ500-600นะครับที่เจอนะก็ต้องตามกันไปจ่ายค่าติดตามก่อนนะครับเล่มก็ถึงจะถูกโอนได้ตามกฎหมายต่อไปอะไรประมาณนี้นะครับ และ ที่ว่าไม่ได้ไปเอาเล่มหรือเขาไม่โอนเนี่ยเหมือนข้อแรกเลยฮะ ติดต่อนะครับเจ้าของรถไม่ได้นะครับทำให้การเซ็นรับโอนเนี่ย ไม่มีการเซ็นเกิดขึ้นนะครับพอเจ้าของรถผ่อนหมดแล้วแล้วไม่ได้เซ็นรับโอนเนี่ยหรือไฟแนนซ์ติดต่อให้ไปเซ็นไม่ได้เนี่ย เขาก็เหมือนแบบโอนให้เราไม่ได้ไงฮะนะครับเรื่องก็เลยค้างอยู่งั้นนะครับเวลาขายรถต่อหรือว่า เราจะใช้ชุดโอนหรือจะขายอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบเอ้ยเล่มอยู่ไหนว่าอะไรประมาณนี้นึกภาพออกไหมฮะ โอเคประมาณนี้นะครับ มันก็มีอยู่สรุปเลยมันมีอยู่2นะครับ2ข้อด้วยกันก็คือถ้าผ่อนกับทางร้านนะครับ ไปที่ร้านนะครับถ้าผ่อนกับสถาบันการเงินนะครับ ไปที่สถาบันการเงินนะครับก็ต้องรู้ให้ดีว่าบางสถาบันการเงินเนี่ย เขาอาจจะเปลี่ยนชื่อไปแล้วหรือว่าเขาเรียกอะไรอะเปลี่ยนผู้ถือหุ้นอ่ะมันก็อาจจะเปลี่ยนชื่อไปนะครับในบางภูมิภาคก็ต้องรู้ดีแต่การตามเล่มนั้นก็เหมือนเดิมนะครับโอเคสรุปเลยนะครับ ไปที่ร้านนะครับถ้าผ่อนกับสถาบันการเงินไปที่สถาบันการเงินนะครับโอเค คลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์นะเพื่อนๆนะผมก็มาให้ข้อมูลได้เท่านี้นะครับ การจะตามเรื่องเกี่ยวกับรถนะครับเกี่ยวกับทะเบียนรถเนี่ยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับที่ว่าถูกต้องที่สุดเลยคือเราไปที่นั้นๆนะครับเราไปที่นั้นๆโอเคอาจจะทราบจากผมเป็น guideline แล้วนะครับ การจะรู้ข้อมูลโดย 100% เนี่ยนะครับเพื่อนๆต้องไปที่นั้นๆนะครับอย่างเช่นที่ผมบอกอะถ้าผ่อนกับร้านก็ไปร้านเลยนะครับเขาให้ข้อมูลเราได้แน่นอนนะฮะแล้วก็ 100% ด้วยนะครับก็คือฟังจากผมเป็น guideline แล้วกันนะครับวันนี้ฮะ ก็ต้องลาไปก่อนนะครับหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับกับเพื่อนๆนะที่ถามผมเข้ามาหลายๆคนนะครับโอเคไว้ที่ผมมี คลิปดีๆเนี่ยผมก็จะมานำเสนอนะครับลงในช่องผมต่อไปอย่าลืมนะฮะ มีในเพจด้วยนะครับก็รบกวนกดติดตามหรือว่าเข้าไปเยี่ยมชมในเพจบ้างก็ได้นะครับเพิ่งจะทำเหมือนกันเพจโอเควันนี้ครับลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ครับคลิปหน้าสวัสดีครับ